อ่ามาเปิดให้แม่ดูแม่ตั้งกล้องอยู่
แกดูกัน
อ่ามานี่นี่นี่ อ่ายืนตรงนั้นแหละ
แม่ฝากถือหน่อยค่ะ
แม่ก็ไม่มี เอ้ยได้ตัวนี้แต่ยังประกอบไม่เสร็จ
เฮ้ย ต้องไปประกอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูของนานาก่อน
เธอแกะไม่ได้
เอาพี่แกะให้ ถือไว้
อันไหนเป็นขยะเอาไปทิ้งขยะนั่นน่ะ
โอ้ย เอ๊ะ นี่นะเดี๋ยวพี่แกะให้
นาเอาขยะไปทิ้ง
ของนายจะได้อะไรมาดูกัน เอาทิ้งกันนะ
ตัวอะไร
นายอย่าบังกล้องดิ ได้ ได้ปิกาจู
แก
เฮ้ย
จุดเล็กน้อย
กับ
ปิกาจู
กับไอตัวอะไรอ่ะ ตัวไม่รู้อ่ะไม่รู้เป็นตัวไฟ
เอามามามา
เออ
ปิกาจูกับตัวไฟ
ไปลง
พ่อมีสติกเกอร์ข้างหน้าแบบนี้
เดินดีๆ
แม่ถ้าหนูนั่งแล้วก็ลงนี้ได้ไหมไม่ได้
อืม